สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เรามา ร่วมงานแจกเงินเดือนของย่านกนะฮะ วันนี้แจกเงินเดือนในการเปิดตลาดนัด มีอะไรขายนะฮะเนี่ย
เยอะแยะค่ะ
โอ
หิวนี้ไง
้ มีสตอด้วย
ต่อด้วยค่ะสตรอเบอรี่
สตอ ก็มี นี่
พื้นบ้าน
หน่อมงหน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ใช่ไหม
กัดหวานประกาศหวาน
อ๋อผักกาดหวาน
ผักบ้านๆค่ะ
มะขาม หน่อไม้
ชะอมก็มีครับผม
มาขายบ่อยไหมครับเนี่ย
ไม่บ่อยของในบ้านนี้ก็จะออกมาเพราะว่าไม่ได้รับเขาค่ะ
อ๋อ
ของตลาด
วันนี้ แจกเงินเดือนเลยมาจอดที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว งานขายหมดแล้ว
มาดูใครเนี่ย เอ้ยมังกร
วันนี้ ซี อี โอ มาจ่ายเงินเดือนคนงานค่ะ
ทั้งวันไม่ได้ออกนะ มาออกตอนเย็นนี่แหละ <laughs> อืม
อืม อืม จะเป็นหนุ่มรอแล้วเนี่ย ไม่ดื้อละไม่ดื้อละ ไม่เห็นหน้ามิเกลเลย
มากันครบเลย
มา tag team มาเลย อะจริงจ้ะ
มารับมารับเงินเดือนจาก ซี อี โอ
มารับเงินเดือนจาก ซี อี โอ ซี อี โอ รับคอมมิชชั่นไปแล้วต้องมาจ่ายเงินเดือน
อืม
ต้องมาจ่ายเงินเดือนครับผม ตะอีจริงจะจริงจะจริงจะอาจจะจริงจะจริงจะจริงจะจะสวัสดีครับปู สวัสดีครับปู แม่จริงจะอะจริงจะอาจะจริงจะจริงจะจริงจะจะจริงจะจะจริงจะจริงจะจริงจะจะจริง
มัน
นี
มันได้กินคนบ้านเลย
่ นี่
เดี๋ยวยายกินนมก่อนนะ
ดูมะพร้าวแบบว่า
มะพร้าวล้วนล้วนโอ้เดี๋ยวลูกใจเย็นใจเย็นลูก
น่าจะเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังใช่ไหมจ๊ะนก
ใช่
ดูสิมะพร้าว
มีแต่มะพร้าวกับเผือก
อืม
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยไม่หวานมาก
อร่อยมาก ปูแล้วปูปูคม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 เร็ว
นานมากเลย มังกรนานมาก
อร่อยนะ มะพร้าวมันอ่อนนะ
เทเข้าปากแล้ว
อร่อยมากค่ะน้ำพริก
มะพร้าวอ่อนไหมเนี่ย
มะพร้าวอ่อนแล้วก็เผือกค่ะ หอม ใช่ค่ะ
เอาอีกไหมคะ
จริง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 เนี่ยเอามาสองกล่องจะเอาไปฝากนั่นแหละ
พอก่อน ขายของเท่าไหร่อ่ะคุณย่าก
ล่องละหกสิบมีสิบชิ้นค่ะทันทิพย์ ขายอยู่โลตัสท่าทองอยู่หน้าประตูเลยค่ะ
จริงจริงจริง
จริงจริง จริงจริง
แป๊บเดียว
มองพ่อทำอะไร
เดี๋ยวเราเหงื่อท่วมเลย
พอตัดผมใหม่ลูก
พ่อตัดผมใหม่
วันนี้พ่อหล่อวันนี้พ่อหล่อพ่อตัดผมมา
ชะอมมาแล้วกินชะอม
อืม
พระปงพระป่ายังไม่แจกเลยจ้าจ้า
โอ้โห
เรียกชื่อพนักงานนะคะจ่ายเงินเดือน
อืม
เดี๋ยวสวัสดีลุงลุงป้าป้าสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้มาเป็นวันแจกเงินเดือนนะคะเพื่อนร่วมงาน
วันนี้ ซี อี โอ ต้องมาทำหน้าที่นะคะ
โอ้ยเอาหมดเลยเหรอลูก
ได้ค่ะอนุญาตค่ะ
โอ้โห
ขอเรียกแถวหน้ากระดาน ชายสองแถว พี่เอิงมาพี่เอิง มาแม่ค้าแม่ค้าเชิญค่ะแม่ค้า
ไปแล้วไปแล้ว
พอดีปกติแล้วอ่ะเราจะทอดผ้าป่ากันอยู่บ้านเรา แต่อันเนี้ย ก็มาขายลอตเตอรี่ประจำให้เราหลายปีแล้ว <laughs> อยู่ผ้าป่าก็เลย ปีนี้จะไปเมืองเลย เอาเงินเดือนออกก่อนค่ะงั้นเงินเดือนออกก่อน ซี อี โอ
อ่ะเมเมเม
ย่าทิพย์กับน้องเมย์จ่ายเงินเดือน <laughs> เชิญค่ะย่าทิพย์ทางนี้เลยค่ะ
ตะโกนชื่อเหรอ
อ่ะเอ่ยชื่อเลยค่ะ
เลยตามชื่อ
อ๋อ น้องเมย์เลยจ้ะน้องเมย์เลยน้อง
ผู้จ่ายเงินเดือน
น้องเมย์เลย
เรียกดังๆเรียกดังๆหัดเรียกชื่อดังๆป้าจ๋องป้าจ๋องค่ะ
อ๋อ คุณจ่องค่ะ คุณจ่องป้าจ่องค่ะ
ป้าจ๋องค่ะ
ค่ะ
อ่ารับแทนป้า
อ๋อ
เบอร์สองเบอร์สอง
จ๋อง ป้าจ๋องลูกไม่สบายเรียกดังๆค่ะ
คุณเฟิร์นค่ะ
คุณเฟิร์น
แปด
คุณเฟิร์น แกะซองใส่ผ้าป่าเดี๋ยวมารวมนี่เลยค่ะซองผ้าป่ามารวมนี่ทีเดียวค่ะเอามารวมนี่ทีเดียว
โอค่ะคุณโอ
คุณโอค่ะคุณโอ
โอ มาโนดค่ะ
มาโนด น้องเมย์จะเล่าอะไรให้ฟังเรื่องมาโนดเนี่ย นายมาโนดเนี่ยชื่อจริงชื่อนายอนง
เอา
<laughs> ส่วนเมียชื่อนางสงกรานต์ <laughs> คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่มีลูกสิบสี่คนแต่อยากได้ลูกสาวก็เลยตั้งชื่อไว้ก่อนคลอดเลยว่า
โอ อานง
อนง
อ๋อ
<laughs> ออกมาเป็นอนงเนี่ย
คุณไลค่ะ
คุณไร คุณไรไปไหนเนี่ย อ่า เป็นอะไรอะลูก
คุณชาติค่ะ คุณพรค่ะ คุณเอค่ะ คุณนิรุตค่ะ คุณจอยค่ะ คุณกุ้งค่ะ
อารุธใส่ผ้าป่าเชิญนะคะ คนละร้อยนะคะ ยังไม่ได้ใส่ผ้าป่าเชิญร่วมบุญกันนะคะ ศรัทธาหญิงชายมากมายเกลื่อนตาหญิงชายมากมายเกลื่อน สนุกแค่ผ้าป่าสามัคคีผ้าป่าสาอุดมสุขของเราก็มามาสนุกเฮฮามาร่วมผ้าป่าสามัคคี อุดมสุข ของเราก็มา เรามาร่วมเฮฮา ทอดผ้าป่าสามัคคี อ้าว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมธานัง นิพพานังโห ตุ สาธุอ่ะขอเชิญเจ้าภาพพระป่าสามัคคีเมืองเลยรับ ค่ะ ขอให้เจริญสุขเจริญศรีเจริญมั่งเจริญมีโชคดีมีชัยร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะสาธุ
สาธุ
ค่ะฝากบุญไปเมืองเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวไปแล้วครับวันพรุ่งนี้แหละแต่เช้าครับ
ไปพรุ่งนี้นะโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุเอาใครมามั่งเด็กๆอะแบมตาม ตุ้มตาม โอ้ตุ้มตามแบงค์นี้ไม่ได้ต้องแบงค์เทา <laughs> ขับรถแมคโครเอาไปอนนท์ เอาแต้ม นี่มามาลูก นี่มา มา มังกรมิเกลมารับเงินเดือน มังกรมิเกลมารับเงินเดือน อ้าวมีค่าเครื่องดื่มด้วยเหรอค่ะ สาธุ อามิเกลมารับเงินเดือนค่ะมิเกล เกลมารับเงินเดือนค่ะ
เอ้ย เอาอ่าขอบคุณครับ แบบว่า
อ่า สี่ร้อยแปดสิบนะคะเจ้าหนี้เจ้าหนี้เริ่มมากันเยอะ
ขอบคุณครับเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยอยู่เหนื่อยให้พักเหนื่อยก่อนให้พักเหนื่อยก่อนยังเหนื่อยอยู่ อย่า อย่าทำอย่างนี้ ไม่รับเลขไม่รับเลข ได้ได้ได้ใครได้ใครได้ศูนย์หกเอามาแลกกัน
แจ๋วได้ตังค่ะ
นี่ สลากที่หน้าพ่อหลักเมืองนะคะศูนย์หกได้ไปสองคนของยานกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า อ่ะขอบคุณกันหน่อยขอบคุณกันหน่อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแถวแถวขอบคุณหน่อยค่ะ ด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา
ง่วงแล้ว
ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอบคุณค่ะ
เอ้ย กองบ้าง
ยังไม่ได้ของอ่ะ เพราะจังหวัดพิษณุโลกมอบผ้าม่วง ม่วงประจำเมืองสองแควแล้วก็พร้อมแบบ ไปที่กรุงเก่าผ้าไทยเลยนะคะ ตัดแบบนี้เลยวัดตัวตัดแบบนี้เลย
อืม
อันนี้ถ้าของของลุงเหน่งก็จะเป็นเสื้อเสื้อสูทถกอยู่
ครับ
เสื้อไปไปเอาผ้าที่กรุงเก่าผ้าไทยไปตัด
อ๋อให้ไปตัดใหม่
ไปตัด
อ๋อย่านกให้เอาไปตัดเป็นเสื้ออาสาสมัคร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นผ้าแล้วก็ของผู้ชายก็ผ้าที่อยู่ที่นั่นค่ะ
เขารู้ใช่ไหม
ไปวัดตัด แต่ว่าค่าค่าตัดค่าอะไรไม่ต้องจ่ายนะคะ เดี๋ยวทางนู้นเขาจะมาเคลียร์ เขาให้ค่า
นี่นะน้ำพริกน้ำพริกมันเหรอ
โอ้โห
มีน้ำพริกด้วย
วันนี้เรามีปาร์ตี้เล็กๆนะครับเนี่ย
ทอด
กับข้าวเยอะแยะเลย
ทอดฉลองพระป่า
ปาร์ตี้ข้าวเหนียว
ดูนะคะว่าใครกินข้าวเหนียวติดมือ
ต้องลองนะ
ใครกินข้าวเหนียวติดใจ
นะ ข้าวเหนียวไม่ติดนี่นี่ตังโน่นโน่นดูข้าวเหนียวติดมือ
ข้าวเหนียวติดมือ
อร่อยมาก
กับข้าวเยอะมาก
กับข้าวคาบนี้
งานฉลองพระป่า
ฉลองพระป่า สนับสนุนโดยย่าทิพย์ นะครับ
กับข้าวเยอะมาก
มาเล่นกับหลาน
แม่นกไปซื้อหม่าล่ามา
อ๋อนี่ของฉันนกมาล่า
อ๋ออันนี้ของย่านก
หม่าล่าที่ไปเข้าคิวกันน่ะ
มาล่ามาล่า
อื ม
เข้าคิวหน้าวัดมะขามเตี้ย
นี่แสดงว่าพิษณุโลกมีแต่ของอร่อยอร่อยใช่ไหมครับย่านก
ให้แล้ว
นี่ไงเจ้าที่ตรงโรงเรียนจากการบุญที่ลุงเหน่งที่เราไปวันนั้นที่บอกเข้าคิวซื้อเยอะๆ
อืม ครับ ร้านเด็ดร้านดัง
หลังวัดใหญ่อ่ะค่ะ
ใครมาอยู่พิษณุโลกก็จะได้กินแต่ของอร่อยอร่อยนะฮะ
ไม่มีเวลาที่จะผอม
ไม่มีเวลาที่จะหิว
อย่าผอมเลยเสียดายที่กินไป
เดี๋ยวพี่อุ้มน้องไม่กินเนาะ
ทานเผื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
จะทานเผื่อ เอฟ ซี ค่ะ
พี่อุ้มก็ดูแล มิเกลเป็นอย่างดีนี่โอ้ ขอบคุณพี่อุ้มมากเลย
คุณเกียวบอกหนูง่วงนอนแล้วค่ะ
ง่วงแหละดูแล้วอ่ะ
แต่เขารู้งานก็ยังไม่งอแงนะ
จะไปหา
ไม่งอแง